สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชม เราก็ได้นำสูตร 2 ตัวบนมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นสูตร 2 ตัวบนที่ ตามสถิติแล้วเข้ามาทั้งหมด 5 งวดเนาะก็ทำย้อนหลัง เข้ามาทั้งหมด 5 งวดดังนั้นในสูตรนี้ ก็เลย นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทาง ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นี้ ก่อนอื่นที่จะพาท่านผู้ชมไปดูเดี๋ยวมาดู คำเตือนของ ทางช่องก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้ก็ จะเป็นคำเตือนของทางช่องเนาะ สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนสักนิดหนึ่งในงวดแรกท่านผู้ชม ในสูตรเราจะใช้ทั้งหมด2สูตร แต่ละสูตรเราจะใช้เลขเด่นทั้งหมด3ตัว งวดแรก ออกที่626ก็เข้าที่26ตรงๆงวดที่2ออกที่481ก็เข้าไปตัวกลับเป็น18งวดที่3ออกที่598ก็เข้าที่ตัวกลับเป็น89งวดที่4ออกที่116ก็เข้าที่16ตรงๆงวดที่5ออกที่690ก็เข้าที่90ตรงๆสำหรับในสูตรนี้ก็ จะเป็นสูตร ที่ สามารถเข้าได้ไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยไม่ได้ปักหลักว่าจะอยู่ในตำแหน่ง หลักใดหลักหนึ่งเป็นหลักเนาะสำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมมาดูในสูตรคิดคำนวณกันเลย สูตรคิดคำนวณจะอยู่ตรงนี้ ในสูตรแรกท่านผู้ชม เราจะใช้ตำแหน่งหลักแสน ก็คือตัวแรกตรงนี้ มาตั้ง หลักแสนตัวแรกมาตั้งตรงนี้คือตัวเด่นตัวที่1บวกด้วยค่าคงที่1 1ครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่2ผลลัพธ์ตัวที่2บวกด้วยค่าคงที่1อีก1ครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่3อันนี้จะเป็นสูตรแรก จะเป็นเลขเด่น3ตัว ส่วนในสูตรที่2ท่านผู้ชมเราจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นลบด้วย1ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่1แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่2 1ครั้งจะได้ผลลัพธ์ตัวที่2ผลลัพธ์ตัวที่2บวกด้วยค่าคงที่1อีก1ครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่3ในสูตรที่2สูตรนี้ก็จะเป็นเลขเด่น3ตัวเดี๋ยวในคลิปนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาทำในงวดล่าสุดในงวดวันที่1มิถุนายนว่าจะได้ในชุด2ตัวบนที่เลขอะไรบ้างในสูตรแรกท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันก่อน สูตรแรกเราจะใช้ตำแหน่งหลักแสน ตำแหน่งหลักแสนก็จะคือเลข2ตรงนี้ โดยการเอาเลข2มาตั้ง นี้ในสูตรแรก ก็จะยกเลข2ตรงนี้มาตั้งไว้ ต่อมาก็จะบวกด้วยค่าคงที่1ตรงนี้ ก็จะเป็น3 3ก็จะบวกด้วยค่าคงที่1ตรงนี้อีก1ครั้ง3บวก1ก็จะเป็น4ดังนั้นในสูตรแรกท่านผู้ชมทำได้2 3 4นี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆในสูตรแรก ต่อมาในสูตรที่2ท่านผู้ชม ก็จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่น หลักหมื่นเป็นเลข0นับย้อนเป็น1แต้มลบ1นับย้อนเป็น1แต้มก็จะเป็น9เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงในสูตรนี้ขอแก้ไขในสูตรที่2เนาะเราจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนับย้อนไป1แต้มถ้าในสูตรที่2นี้เป็นเลข0นับย้อนไป1แต้มก็จะเป็นเลข9เลข9ตั้ง 9 บวกด้วยค่าคงที่2 1ครั้ง9บวก2ได้11ก็จะเป็นเลข1ต่อมา1บวกด้วยค่าคงที่1ตรงนี้ ก็จะเป็น2ในสูตรที่2ท่านผู้ชม ก็จะทำได้9 1 2ก็จะเขียนไว้ตรงนี้ ในสูตรแรก ทำได้2 3 4ในสูตรที่2ทำได้9 1 2ประจำงวดวันที่1มิถุนายน67ทำออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะจับคู่ให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันในคลิปนี้เลย ถ้าจับคู่ก็จะเป็น29 21 22 39 31 32แล้วก็4 9 4 1แล้วก็4 2ทั้งหมดก็จะเป็น9คู่เนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ ไปกลับด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับในชุดนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าตรงใจในชุดไหนก็สามารถนำไปเป็น แนวทางให้ท่านผู้ชมได้เลย สำหรับในชุดจับคู่นี้ก็จะเป็นชุดนี้ แล้วก็สูตรท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเน้น ในเรื่องสูตรอีก นิดนึง สูตรแรกใช้ตำแหน่งหลักแสน มาตั้ง บวกด้วยค่าคงที่1 1ครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่2ผลลัพธ์ตัวที่2บวกด้วยค่าคงที่1อีก1ครั้งก็จะได้ ผลลัพธ์ตัวที่3ส่วนในสูตรที่2นี้เราจะใช้หลักหมื่น นับย้อนไป1แต้ม ก็ถ้างวดนี้หลักหมื่นเป็นเลข0นับย้อนไป1แต้มก็จะเป็นเลข9เนาะตัวแรกก็จะบวกด้วยค่าคงที่2อีก1ครั้ง ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่2แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่1อีก1ครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่3สำหรับในสูตรที่2นี้ ก็จะเป็นชุด2ตัวบน สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทำง่ายๆเนาะสามารถที่จะนำไปคิดคำนวณย้อนหลังเองก็ได้ก็ไม่ได้เอาในตัวเลขในหลักไหนที่จะมาบวกกันให้ยุ่งยากเนาะสำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมเหมือนเดิมก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบแล้วก็สามารถที่จะนำไปคิดคำนวณเองก็ได้ถ้าในสูตรนี้เข้าก็ไปต่อคิดคำนวณต่อในงวดวันที่16มิถุนาหรือท่านผู้ชมท่านไหนที่ไม่ได้ชื่นชอบในสูตรคิดคำนวณ ตรงนี้เป็นผลลัพธ์ที่คิดคำนวณออกมาแล้วในสูตรที่1สูตรที่2แล้วก็จับคู่แล้วในชุดนี้จะเป็นชุด2ตัวบนที่มีสถิติเข้ามาแล้วทั้งหมด5งวดเนาะเข้ามาแล้วทั้งหมด5งวดงวดนี้ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่6เนาะอันนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็จะเป็นชุดแนวทาง2ตัวบนประจำงวดวันที่1มิถุนา2567โอเคสำหรับในสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายนี้ก็ต้องขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเราขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ